คนนี้อยากรู้เหมือนกันว่ามีคู่แท้ไหมในเคยดูดวงบอกว่าไม่มี อยากรู้ฟังให้จบ ถ้าใครเป็นแบบคนนี้นะอ่ะ วันนี้ผมดูคนหนึ่ง ในดวงขึ้นว่าไม่มีคู่ครับ ในดวงฝั่งตรงข้ามไม่มีคู่เลย หมอดูก็จะแทงว่าไม่มีคู่ แต่ถามว่า แล้วคู่จะมาตอนไหน มาตอนที่หมอดูบอกว่าดวงกำลังจะมาเนี่ย5 พฤษภาราหูย้ายปุ๊บ เดี๋ยวคู่ก็จะเริ่มเข้า แต่ถามว่า ในดวงของคนบางคนอ่ะ มันมีคนเข้ามาตลอด แต่ทำไมมันไม่ใช่คู่สักทีนึกออกปะ บางทีอ่ะในดวงเขาก็ระบุในหัวเขาเลยว่าเขาล็อกสเปคคนไว้แบบนี้ แบบที่ผมเจอวันเนี้ย ล็อกแล้วไงอ่ะ คุณล็อกสเปคของคุณอ่ะ แต่สเปคแม่งไม่ใช่อ่ะ จริง ๆ คู่อ่ะมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม แต่หมอดูก็อาจบางคนอาจจะฟันธงว่าเอ้ย ต้องเป็นคู่ต่างชาตินู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไป แต่มันขัดแย้งกันตลอดไง เพราะคนนึงบอกว่าหมอดูบอกว่าคู่ต่างชาติหมดทุกคน ผมบอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวหรอก น่าจะเลือกได้ไม่เกี่ยวกับต่างชาติไม่ต่างชาติ แต่ในดวงขึ้นว่าผู้ใหญ่ให้เงิน ตัวเองหาเงินได้ ผู้ใหญ่ให้เงิน คน ใต้อาจจะให้เงิน แต่คนใต้ก็อาจจะพาเสียเงินเหมือนกัน เพราะมันขึ้นเป็นศัตรูใช่ไหม ก็มันก็ต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอเขาไปล็อกสเปคว่าอยากได้แฟน เด็ก หรือเจอแฟนเด็กไม่ชอบแฟนผู้ใหญ่ ก็จบแล้ว มันกลายเป็นว่า คนที่เข้ามาที่เป็นเด็กมันจะพาเที่ยวหมดเลยน่ะมันก็ล็อกอยู่ในดวงฮะ แต่ถามว่าถ้าคุณเปลี่ยนความคิดแม่งไม่ดื้อนะ ไม่มั่นใจในตัวเองมากนะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งชีวิตมันก็จะดีกว่านี้ครับ ความรักมันก็จะโอเค แต่ถามว่าชื่อเบอร์มันก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันติดยันเลขบ้านนะคนเนี้ย ชื่อเบอร์เลขบ้านติดหมด บางจุดขึ้นไม่มีคู่ บางจุดเลขบ้านขึ้น เป็นศัตรูเรื่องเงินด้วยทรัพย์สินด้วย เพราะฉะนั้นก็ นี่หัวบานกำลังจะขึ้นศาลอะไรเงี้ย ก็คุณมีปัญหาอะไร คือแม่งบางทีมันไม่ต้องเจาะเรื่องความรักครับ มันเจาะเรื่องการเงิน มันก็จะ ถ้าแก้มันก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินนึกออกปะ เหมือนแฟนผมตอนแรกก็ใช้จ่ายเหมือนกันใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเสร็จปุ๊บ พอผมเปลี่ยนเบอร์ให้ ตัดเอาพวกตัวเสียเงินออกสำหรับเขาเฉพาะคนด้วยนะ บางคนเสียเงินเพราะเลขบางตัวนึกออกปะ พอตัดออก ผ่านไปประมาณครึ่งปี เริ่มรู้สึกตัวว่าช่วงนี้ใช้จ่ายลดลง แล้วเขาก็มาทักผมเองว่าเอ้ย เปลี่ยนเบอร์แล้วมันทำให้รู้จักยั้งคิดในการซื้อของใช่ไหมบอกเออใช่ โดยที่ชื่อไม่เปลี่ยนอารมณ์ประมาณเนี้ย มันขึ้นอยู่กับคนนึกออกปะ แล้วก็ต้องการอะไร ผมไม่ได้เช็คได้เฉพาะเรื่องคู่หรอก ผมเช็คเรื่องอื่นก็ได้ เพียงแต่ว่า เรื่องคู่เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีปัญหา ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินมาใช่ป่ะ คุณก็จะมีปัญญาแก้ครับ เพราะเงินไม่มีอยู่แล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นผมก็ไปเจาะเรื่องนั้น ผมเคยเจาะไปแล้วแม่งเช็คเช็คเช็คเสร็จ ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อเช็คเสร็จแล้วแก้ไม่ได้ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรก็เอาปัญหาของถ้าปัญหาเรื่องความรักบางคนมันยังมีตังค์แก้ ก็แก้แค่นั้นเอง นึกออกไหม ประมาณนั้น แต่ถ้าใครไม่มีเงินอยากแก้เรื่องเงิน ก็พิมพ์ไว้นะ แก้ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องมาวัดดวงกับผมว่าเฮ้ยถ้าผมแก้มันจะทำหายจริงไหม แต่ก่อนวัด เช็คก่อนแล้วจะรู้ว่าผมช่วยได้ขนาดไหน ประมาณนั้นนะครับ ใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ด้วย โอเคนะ ดูให้จบคลิปมันจะมีบอกว่าศาสตร์ผมต่างกับคนอื่นยังไง
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้ว เพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็ค เจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็ค ชื่อเลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะ ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ